สวัสดีครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูแลไม้ cutting นะครับ ที่สวนจะมีไม้ ไม้จำหน่ายอยู่สองแบบนะครับก็เป็นพวกไม้ cutting กับไม้ที่เลี้ยงรากแล้วนะครับเป็นไม้ถาดนะครับ ไม้ถาดก็ ไม่ยากนะครับซื้อไปก็เราเรารดน้ำปกติได้เลยใช้หินภูเขาไฟปลูกนะครับส่วนไม้ cutting ไม้ cutting มาดูวิธีดูแลนิดนึงครับคือไม้ cutting เนี่ย ไซส์เซตนี้เป็นเซตห้าสิบต้นนะครับก็ตัดทายาม่วงมาแล้วนะครับตัดมาก็ผมจะทายาม่วงไว้ที่แผลนะครับบวกกับ บี หนึ่ง นะครับเร่งราก นะครับทีนี้เวลา เวลารับไม้ไปจะดูแลยังไง นะครับก็ เวลารับไม้ไปปุ๊บเนี่ย หาอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างทำให้ดูนะครับ หาถาดนะครับถาดเพาะ แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟ นะครับ อ่า นะครับ ท่านก็หาถาดเพาะมานะครับเราก็ใส่หินภูเขาไฟนะครับเลี้ยงความชื้นหินภูเขาไฟไว้นะครับ ตัวตัวแผลเนี่ยที่ผมตัดไว้ผมจะทาพวก ยาม่วงกับกับ บี หนึ่ง ไว้นะครับคือถ้าเกิดว่าท่านทายาม่วงกับ บี หนึ่ง เนี่ยทุกวันได้ก็ดีนะครับคือรากเขาจะมาเร็วนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ สองสามวันครั้งครับมาแต้มเพิ่มไปนะครับนะแค่นั้นเราก็เลี้ยงความชื้นของ ของหินภูเขาไฟไว้นะครับวางโดนแสงบ้างนะครับอย่าไปวางร่มเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม้สีไม่มีแล้วก็เขาจะยืดนะครับถ้ากุหลาบหินเราเลี้ยงแสงน้อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเน่าด้วยนะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็เลี้ยงความชื้นกระถางไปนะครับยิ่งอย่างผมเนี่ยผม ผมเลี้ยงโรงเรือนไม่มีสแลนนะครับหลังคาใสแสงก็โดนเต็มๆนะครับก็ผมต้องรดน้ำทุกวันนะครับโรงเรือนผมค่อนข้างร้อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแดดสักครึ่งวันเนี่ยก็อาจจะดูความชื้นหินภูเขาไฟเป็นหลักนะครับว่าถ้าเกิดเขายังชื้นๆอยู่เนี่ยถ้ายังชื้นๆอยู่ก็ไม่ต้องรดก็ได้นะครับ แต่อย่าปล่อยให้แห้งมากนะครับแห้งมากเดี๋ยวรากมาช้า อ่ะทีนี้พอเราเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับเราแต้มไปเรื่อยๆรากก็จะมาแบบนี้อันนี้เป็นเซตที่ผม mix เอาไว้ที่สวน รากมาหรือยังอ่ารากเขาก็จะมาอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่าเขาก็จับหินภูเขาไฟและรากมาแล้ว แล้วเราก็เอาไปแยกปลูกได้นะครับหรือจะปลูกให้มันเซ็ตลงหินภูเขาไฟไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย พอรากเขาเริ่มมาจากหินภูเขาไฟเราก็ไม่ต้องทาแล้วครับยาม่วงกับ บี หนึ่ง นะครับแยกปลูกได้เลยนะครับ ดูซิ อ่าราก นะครับอ่ะ นี่ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับสำหรับท่านที่รับ ไม้ถาดไปเลี้ยงนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านที่ สนใจนะครับกำลังเลี้ยงไม้ถาดนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับใช้ในการดูแลไม้ถาดนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ